พาทุกคนมาเบิงบักม่วงค่ะ มะม่วง แรดค่ะทุกคนต้นนี้แต่ไปเก็บเขียวเสวยไปกินแล้วล่ะค่ะ ม่วงแรดมันเป็นอย่างคือเป็นบักม่วงแรดปกติมันเป็นหัวออกตะเปาะนะคะทุกคนเขาเลยเรียกว่ามะม่วงแรดเห็นไหมเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ให้เจิมที่ได้กินอยู่ดอกตัวนี้ ที่ได้เฮิมกินอยู่ดอกค่ะถ้ามันไม่เฮิมหรือว่าไม่หามนะมันจะเปรี้ยวปิดปีเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ กิ่งนี่ก็ดีได้กินก้อนค่อยจะเอาออก จากหลังคาค่ะ เพราะว่ามันใบมันจะหล่นใส่สันเด้ ได้ส่วนใส่หลังคาหางเรียนมันก็จะไปอดตันค่ะ นี่ทุกคนมาย่อมแม่ อุ้ยเก็บบักย่อมไปกินจังหน่อยก่อนนะ จากพ่วงก่อนนะเอามาเอาไปจากพ่วงก่อน <laughs> กินแต่กองเปรี้ยวๆเลยค่ะวันนี้ อันนี้ก็ดอกทองอุไรตัดออกคือหนึ่งแล้ว โดยเดือนพฤษภาน้องชายเจิ้มก็จะตัดออกให้มันเสมอกันแล้วก็รัดใหม่ถึงจะสวยค่ะ อันนี้กระดอก จูเรเนียม พาราโกนา เอามาจากพุ่นก็เกิดงามอยู่ด้วยล่ะค่ะทุกคนแต่จะต้องใส่ดินใส่ปุ๋ยใหม่ล่ะแล้วน้องชายเพิ่นก็สิดูแลดอกค่ะ มานี่น้องชายก็มาเพิ่นก็เลยตัดยายเจิมตัดสั้นๆแล้ว มันตัดบ่งามน้องชายเจิมก็มาตัดแต่งกิ่งให้มันสวยงามค่ะทุกคน นี่ค่ะเอาดอกไม้ นี่ก็ดอกไม้ค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะทุกคน มองพึ่งว่าต้องไปทายดอกค่ะไปเก็บไปกินเลยค่ะ มะม่วงเขียวเสวยอะนะ นี่ คาบ้านค่ะ คุณพระเอก เอาขาไปกินเปรี้ยวน้ำกันค่ะ หน้าค่ะทุกคน เบิ่งบักม่วงก็กินบักม่วงเด้อค่ะ บ่มีหยังดอกคลิปยายเจิมก็มีอยู่รอๆบ้านนี่ล่ะ เก็บบักม่วงกินค่ะอันนี้บักม่วงเขียวเสวยน้ำพริกปลาหวานนะคะ ซอยหอมใจ น้ำปลาน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาร้าต้มนำค่ะแซ่บๆอันนี้ก็มะเขือพวงเก็บอยู่ข้างบ้านนี่ล่ะค่ะ ไปค่ะไปกินน้ำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมมาค่ะมากิน เปรี้ยวปากกับยายเจิมนะคะ มะม่วงค่ะทุกคน มาผมก่อน Äta? ฮะ Mango พระเอกเอิ้นถาม You vill äta?
Äta?
Äta mango.
Vad pratar du om?
Filma.
Ja, ja.
นี่บักยมค่ะทุกคน พระเอกว่าคุณเฮ็ดหยัง ฉันถ่ายคลิปเนาะ มากินบักยมนะพ่อ เปรี้ยวอีหลี มันเป็นมืดๆ ค่ะทุกคน ถ่ายยามกลางเว็นน่ะ ฝั่งพุ้นมันก็สะท้อนแสงซั่นเด้ มา กินนี่ดีกว่า พริกปลาหวานแซ่บๆ นี่ นั่งไกลอยู่ ฟังไกลๆ ก็บ่เห็นถ้วยไอ้มะม่วงซั่นเด้ แซ่บ บ่ บ่มีเงียบเลยค่ะทุกคน จักเสียงหยังต่อเสียงหยัง เสียงคน เสียงไก่ เสียงนกก็โอเคอยู่ วุ่นวีวุ่นวายดีค่ะ บ่มีเงียบจักเทื่อนะแม่ อ่าง มะยม นะ กินนี่ก่อน กินส้มค่ะ มะยมนี่จะต้องตำค่ะทุกคน ถ้ากินอย่างนี้จะเปรี้ยวจัด ได้เต็มหยำแปลกเลย เม็ด แต่มะม่วงเขียวเสวยนี่ไม่เปรี้ยวค่ะ อร่อย แป้งเฮิม เม็ดยมค่ะ อยู่นำบ่ค่ะ จึงพลาดนะ อยู่เมืองนอก พระเอก พระเอกเปิดเอาน้ำ
น้
น้ำ
น้ำ
อร่อย
Vatten.
บัตเตอร์อร่อย พอแล้วค่ะทุกคน มันก็หลายเนาะ พุ่น เห็นบ่พุ่นล่ะ ยายเจิมใส่ตู้เย็นไว้ค่อยกินต่อค่ะ อันนี้ก็กล้วยค่ะ เห็นบ่ ไม่มีของกินไม่อดไม่อยากค่ะ แต่บักฮุ่งค่ะ บักฮุ่งอ่ะบ่มีสุกค่ะ มีแต่บักฮุ่งดิบ สิเฮ็ดเมนูไอ้อาหารอิหยังกินนอมื้อนี้นอ แกงบักฮุ่ง แกงมะละกอใส่หมูก็ได้เด้ แม่นแล้ว แกงมะละกอใส่หมู ใส่กะทิก็แซ่บคือกัน แกงป่าป่าก็แซ่บ แกงกะทิก็แซ่บๆ เดี๋ยวถามพี่สาวก่อนว่าลาวสิเอาแบบใด เอาแกงป่าป่าหรือว่าแกงไอ้กะทิเนาะค่ะ เพราะว่าพี่สาวลาวสิมักแกงกะทิ ยายเจิมสิมักแกงป่าป่าหั่นแหม แกงใส่หมู ใส่กะทิ ใส่มะละกอมันก็จะอร่อยนะคะ ถ้าแกงป่าป่านั่นก็จะใส่ผักอีตู่ ถ้าแกงกะทิก็ใส่โหระพา มีเบิดค่ะ ผักอีตู่ก็ไปเที่ยวไอ้ไต้หวัน อยู่กรุงเทพฯนำ กลับมาผักอีตู่ก็เป็นดอกเบิดแล้วค่ะ แต่ก็กินได้คือเก่าค่ะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ ยายเจิมชอบไอ้ ไม่ชอบซื้อค่ะ ยายเจิมมีอะไรก็กินอยู่ที่บ้าน มีของกินที่บ้านก็กินอยู่ที่บ้านเนาะค่ะ เป็นจั่งใดทุกคน มื้อวานนี้อากาศเย็นดี ยายเจิมก็ได้ไอ้หลานก็มาอยู่นำค่ะ แต่บ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่นดอกค่ะ พ่อเพิ่นก็พามาวันอาทิตย์เนาะค่ะ กำลังดื้อล่ะค่ะ กำลังสิหัดยืน ยังบ่ทันย่างเลย กำลังสิหัดยืนค่ะ 10 เดือนแล้ว หลานชายยายเจิม เว้าเรื่องแผ่นดินไหวเนาะค่ะทุกคน ยายเจิมบ่เอาได้คืนดอกค่ะ ตึงซึ่งครึ่งเบิดเลย เพราะว่ามันได้บีบใส่หัวจั่งซี้ล่ะค่ะ เขาเว้าเสียงดังข้างนอก มันสิเข้าในโทรศัพท์เบิดล่ะค่ะทุกคน ยายเจิมก็เลยเว้าดังๆแหน่ เสียงเข้าในโทรศัพท์เบิด เพราะว่าสิตัดไอ้ต่อคลิปก็ จะไปพากย์เสียงมันก็บ่ธรรมชาตินะคะทุกคน เพราะว่าบ้านมันก็อยู่ติดๆกัน มันเดี๋ยวก็เด็กน้อยบ่ไปโรงเรียนนำ เดี๋ยวนี้เขาปิดเทอมบ่ค่ะ มันก็จะเสียงดังแน่ แต่ส่วนมากยายเจิมก็สิเฮ็ดคลิปยามมื้อคืน ถ้าทำคลิปยามคืนจั่งซี้มันจะไอ้เงียบอยู่ในห้องอยู่ บ่ค่อยนั่นปานใดนะคะ แต่วันนี้ก็อยากทำยามเว็นทันเด้ค่ะทุกคน เว้าเรื่องแผ่นดินไหวก็มันก็จะมีอาฟเตอร์ช็อกมาเรื่อยๆนะคะทุกคน ก็ ยายเจิมก็ ส่งกำลังใจไปให้ครอบครัว อันที่ว่า สูญเสียน่ะเนาะค่ะเนาะ ก็บ่อยากเกิดก็มันก็เป็นจั่งซี้แล้วยายเจิมก็ เจอเหตุการณ์ที่ไอ้ อยู่ไต้หวันก็เจอตอนไปเฮ็ดงาน สมัยไปเฮ็ดงานเจอหนักค่ะ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง เดี๋ยวสิมีเวลาจะเว้าให้ฟังแล้ว อันที่ว่ามีไอ้ FC เพิ่นถามว่ายายเจิมไปอยู่ไต้หวันเฮ็ดงานอิหยังจั่งใดจักปีจักปีนั่น เดี๋ยวค่อยฟังเด้อค่ะ ยายเจิมเอาไว้ไปไอ้ฟังอยู่สวีเดนดีกว่านะคะ จะได้เว้าแบบเงียบๆสงบสงบสบายสบายยายเจิมก็จะได้เว้าไป อันนี้นะมันเสียงดังมันก็ไอ้ มันไม่เป็นในอิหยังก็มันฟังมันบ่ราบรื่นมันบ่ม่วนนะคะทุกคน แต่ว่าถ้ายายเจิมเฮ็ดห้องเฮ็ดอิหยังแล้วเรียบร้อยนี่ก็ ถ้าห้องครัวห้องน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วก็มันก็จะบ่เสียงดังปานใดดอกค่ะ แต่อันนี้มันก็ไอ้เปิดประตูฝั่งนี้เพราะว่ามันร้อนมันก็มีเสียงดัง ถ้ายามคืนปิดประตูมันก็จะบ่ค่อยเสียงดังปานใดค่ะ ยายเจิมก็เว้ารัวๆไปเลยค่ะกับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจิมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ มีความสุขความสุขทุกคนเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรงทุกคน Thank you for watching. See you next video. Bye. Hej då hej då. แซ่บแซ่บกินต่อค่ะ